ขอบคุณสำหรับ ทะเลดาวของทุกคนมากๆนะฮะ
สวยมากครับผม
สวยมากๆเลย
ขอบคุณทุกด้อมเลยนะฮะ ที่มาเป็นกำลังใจให้เราในวันนี้ นะครับผม
ก็งั้นผมว่าเดี๋ยวให้ทุกคนพูดถึงโปรเจกต์นี้กันหน่อยดีกว่าเนาะว่าแบบแต่ละคนรู้สึก ยังไงกันบ้าง เรามาถึง เขาเรียกว่า
ช่วงท้ายๆแล้ว
ช่วง สุดท้ายท้าย
มาร์คใจเย็นๆนะ
คิดคำไม่ออก คิดคำไม่ออกคิดคำไม่ออก
อ๋อ
เรามาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว
นะครับ
อ่ะเริ่มจาก
เริ่ม พี่ก่อนเลยไหม
เริ่มจากพี่คชาก่อนเลยดีกว่า
ได้ครับก็ ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าดีใจมากๆครับที่ได้กลับมา เป็นส่วนหนึ่งในโปรเจกต์ Be My Boyfriend สอง ครับและอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า เอ่อผมดีใจขึ้นไปอีกบวกกับรู้สึกว่ามันเป็นกำไรของผมคือ การที่ผมได้เจอน้องๆตรงนี้แล้วทุกคนได้แบบ ตั้งใจทำงานด้วยกันมีหลายๆงานที่เราทำด้วยกันเราได้พูดคุยเราได้เจอเรื่องที่แบบเอ้ยสนุกเราได้เจอเรื่องลำบากด้วยกันครับผมรู้สึกเอ่อ รักปีนี้มากๆอย่างที่บอกครับผม
คนต่อไปเป็นทอมแล้วกันนะฮะ คือจะบอกว่า Be My Boyfriend ซีซั่นสองนี้นะฮะ ต้องขอบคุณทาง DND แล้วก็พี่หมอนมาก ๆ จริง ๆ ครับ ที่ให้เริ่มตั้งแต่เป็นซีรีส์นะครับ จนทำให้เรารู้จักรู้จักนิสัยใจคอกัน แล้วก็แบบว่า สนิทกันมากขึ้นจริง ๆ ครั้งนี้มันเลยเป็นครั้งที่ เราแบบสนุกมาก ๆ กับการทำโชว์ แล้วก็ ในซีซั่นสองนี้มัน มันได้ ได้ลองทำอะไรที่มันที่เราไม่เคยทำมาก่อนนะครับ ที่เราไม่กล้าทำมาด้วยซ้ำในซีซั่นแรกอะไรเงี้ยครับก็ ขอบคุณมากๆเลยครับสำหรับ Be My Boyfriend สอง ในครั้งนี้ ขอบคุณทุกๆคนมากครับ ที่แบบได้ได้มารู้จักกัน แล้วก็ได้มาร่วมกันงานกันในวันนี้ครับ
ครับผม ก็ รู้สึกดีใจมากๆครับผมได้ร่วมงานกับหลายบ้านเลยนะครับผมทะเลบุญทอมมี่บ้านเดียวกัน <laughs> พี่คชาแล้วก็น้องมาร์คนะครับผมรู้สึกดีใจมากแล้วก็ ขอบคุณมากๆที่ ที่ช่วยเหลือกันเพราะว่าด้วยจากเวลาของเราน้อยกว่าเพื่อนด้วยก็ขอบคุณที่เข้าใจแล้วก็ช่วย support มาถึงวันนี้นะครับผมก็ขอโทษทีมทีมด้วยนะครับ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเลย
นะครับผมก็ทำเต็ม
ไม่เป็นไรครับ
ป๋า
ที่แล้วครับผมก็ขอให้
ป๋า
เรามาเป็นทีมเราไปเป็นทีม
เรามาเป็นทีม ครับผมก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับผมขอบคุณแฟนๆที่มาดูทุกด้อมเลยนะครับผมที่มาให้กำลังใจในวันนี้นะครับผมก็รู้สึกดีใจมากดีใจจริงๆ รู้สึกมีความสุขแล้วก็ happy มากๆครับผมแล้วก็รู้สึกมีแรงทำงานต่อแล้วอุ้ย
ตะบุนตะบุน
อ่ะโอเคก็ได้ ครับผมก็ต้องขอบคุณทางพี่หมอนแล้วก็ทาง DND เนาะที่แบบชวนพวกเรามาร่วมโปรเจกต์นี้ คือ มันอบอุ่นอะมันแบบได้เจอเพื่อนได้เจอพี่ได้เจอน้อง มันเหมือนเราเป็นครอบครัวเราแบบ มีเรื่องอะไรก็พูดกันได้หมดอะใช่เหมือนเป็น safe zone อีกที่หนึ่งของเราด้วย ใช่ครับผม แล้วก็บางอย่างที่แบบ ถ้าถ้าปกติเราไม่กล้าทำแน่นอน ใช่แต่พอเรามีพวกคุณอะแบบ support เราเงี้ยเรากล้าทำเรากล้าที่จะทำในสิ่งใหม่ กล้าที่จะทำแบบเพื่อพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆเพื่อตอบแทนพวกคุณที่แบบทุกคนสนับสนุนพวกเราอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับผมก็ต้องขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนพวกเรานะครับผมทั้งอ่าทีมหน้างานทีมหน้าจอ inter fan ทุกๆคนเลยครับผมใช่ครับผมรวมถึงอาขอบคุณทีมงานเบื้องหน้าและเบื้องหลังของพวกเราด้วยครับพวกเขาทำเต็มที่มากรวมถึงพวกเราด้วยขอบคุณมากครับ ไม่ต้องหันหาใคร
อ๋อ พี่ก่อนแล้วกันนะ ครับป่ะ <laughs> อ่ะดีใจเอาจริงคือการกลับมา Be My Boyfriend สองเนี่ยมัน มันเป็นช่วงปีหลายเดือนที่ผมสนุกมากๆอย่างที่ผมบอกว่าเป็นเหมือนกับแบบ <coughs> เราเตรียมงานกันมา เตรียมงานกันมาเพื่อ present หน้าห้องให้ เพื่อนๆดูอะไรอย่างนี้นะมันเป็นเป็นงานกลุ่ม ซึ่งสิ่งที่ผมดีใจที่สุดคือ การที่พวกเราทั้งหกคนน่ะ สนิทกันไวมากและเข้ากันได้แบบ รวดเร็ว โดยที่บางทีเราไม่เกี่ยวกับงานด้วยซ้ำเราก็คุยกัน แล้วก็ปรึกษานู่นนี่นั่นกัน มันสนิทกันไวก็ขอบคุณทุก ๆ อย่าง ทุก ๆ บ้านแฟนคลับ DND ทุกอย่างเลยที่ทำให้พวกเราได้มาเจอกันครับผมขอบคุณครับ
อ่า มักเน่คุณพูดยัง
มักเน่
ยัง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 
มักเน่มักเน่คุณยังไม่พูด
อ่า
อ่า
นี่
ยังไม่ได้พูดครับผม
Finale
เดี๋ยวให้มักเน่น้อย พูดถึงความรู้สึกในการมาร่วมคอนเสิร์ตของ Be My Boyfriend สองหน่อยครับ
ครับผมก็ เอ่อเรียกได้ว่าคอนเสิร์ต Be My Boyfriend สอง นะฮะก็เรียกได้ว่าเป็นโปรเจกต์คอนเสิร์ตแรกๆของผมเลยนะครับผมซึ่ง จริงๆผมรู้สึกว่าสิ่งที่มันมันมากกว่าการทำงาน สิ่งที่ผมรู้สึกว่าเราได้รับตรงนั้นมากๆเลย มันคือมิตรภาพ ผมรู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่ที่เราอาจจะไม่ได้หากันได้ง่ายๆและผมรู้สึกว่ามันเป็นมิตรภาพที่ดีมากๆในครอบครัวของเราโปรเจกต์ Be My Boyfriend สอง ทั้งเบื้องหน้าทั้งเบื้องหลังทั้งทีมงานทุกคน ผมรู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่ที่ มันคงจะอยู่ในในในความทรงจำของพวกเราทุกคนไปอีกไปอีกนานมากๆเลย และสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือแฟนคลับทุกคนจริงๆ ที่มาเจอพวกเราในวันนี้มา enjoy กับพวกเราในวันนี้นะครับผมขอบคุณทุกอย่างจริงๆ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่ ว้าว เสียสละมาเจอกับพวกเรายอมมาเจอพวกเราจริงๆขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ พวกเรารักทุกคนมากๆนะครับ
ครับ
ครับผม จริงๆมีมี มีหลายคนที่เราอยากจะขอบคุณด้วยนะครับผมขาดไม่ได้เลยนะครับพี่หมอน
ครับผม
ครับ
คนจัดงานใช่ไหมครับผมแล้ว
ใช่ครับ
อ่าขอบคุณพี่หมอนด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ก็ ทีมฮาเลมเช็คที่คุณเราเต้นขึ้นมาในวันนี้นะครับผมแล้วก็
ใช่ฮะ
ครูก้อง
ครูก้องทอมมี่ขอบคุณครูก้องหน่อยเร็ว
ใช่ครูก้อง
ครูก้องครับขอบคุณนะครับ ซีซั่นนี้เรียกถูกนะฮะ ครูก้องครับ ครับผมแล้วก็ ขอบคุณแขกสุดพิเศษของเราด้วยนะครับพี่ฤทธิ์นะฮะหรือหมอฤทธิ์นะครับขอบคุณมากๆนะครับที่มาร่วมทำความสนุกให้กับโชว์ของพวกเรานะฮะ
ครับผม หมอฤทธิ์นะครับ
ครับผมพร้อมแล้วยังครับทุกคน
พร้อมไหมแล้วครับพร้อมไหมอะ
พร้อมไหมแล้วครับ
พร้อมไหมล่ะครับ พร้อมไหมล่ะฮะ
ครับตอนนี้ก็
ยังมีแรงอยู่หรือเปล่าครับผม
ถามพี่ๆเขาพร้อมไหม
ยังมีแรงอยู่ไหมฮะ อ่า อันนี้ก็มาถึงช่วงเวลาสุดท้ายของพวกเราจริงๆแล้วครับผม
ใช่ครับผม
สนุกกันจนจบคอนเสิร์ตเลยนะครับทุกคน ใครร้องได้ช่วยกันร้องนะครับผม
อ่ะถ้าพร้อมแล้วขอเสียงหน่อยฮะ ขออะอะไรนะ
อะไรนะ
อ่าครับครับขอโทษทีโทษทีโทษที
ขอโทษทีขอโทษทีอ่ะตาพึกเอาเลยตาพึกเอาเลยอ่ะตาเอาไม่เอาเลยเอาเลย
เอาอาตะบุญไปก่อน เอาเอา
เอาตา
งั้นไปเจอโชว์ต่อไปของเรากันดีกว่าครับ
อ่าอ่าอยู่สอง
ครับผมไปครับเจอกันครับ
ครับผมไปครับ
ครับผม
โอเค
ตัดเข้าอย่างนี้เลยฮะ สุดท้ายนะฮะ
สุดท้ายแล้วนะ
ใครร้องได้ช่วยกันร้องเลยนะฮะ
ร้องได้ช่วยกันร้องนะครับเต้นได้ก็ช่วยกันเต้นนะ
ร้องร้องได้ไหม
ผมจะบอกว่าผมรอแฟนๆทุกคนร้องเพลงนี้ไปกับพวกเราอยู่นะฮะ
ร้องได้ไหม ร้องได้ไหมฮะ ไม่ได้อย่างนี้คือไม่ได้ฮะ
เพลงสุดท้ายแล้วช่วยกันร้องหน่อยเร็ว
สุดท้ายแล้วทุกคนโอเคนะทุกคนนะ
ร้องได้ไหม
ช่วยกันร้องนะครับ
มา
I will be your boyfriend ไม่ต้องบอกฉันก็รู้ว่าใคร เพราะเธอนี่ไงทำให้โลกของฉันสวยงาม Only you ไม่ต้องการ อะไรที่มากไปกว่านี้
ดีกว่าใครที่ฉันเคยได้เจอ ขอแค่มีเธอใครคนไหนก็ไม่ต้องการ แค่นี้จบ แล้วฟ้าคงกำหนดมาให้รักกัน
อยู่กับเธอนะไม่ต้องกลัวนะ ขอแค่เธอไว้ใจ เธอคือคนนั้นที่ฉันใฝ่ฝัน All I need is you ให้เธอทั้งหมดโอเค twenty-four seven I'll stay with you all day. Would you be my girl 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 เกิดมาเป็นของเธอ มันก็เลยต้องรักรักเธออย่างนี้ จะไม่เป็นของใคร oh baby อยากดูแล ให้เธอทุกวัน จะไม่ห่างกันเลยสักนาที ใจมันเป็นของเธอ ถ้าเป็นเธอที่รักฉันได้เสมอ ให้ไปหมดทั้ง ใจ Oh baby จะเติมเต็มรักนี้ของเรา ให้ไปเลยเท่าที่เธอต้องการ I will be your boyfriend. Let's go one two the two to the three ลืมตาขึ้นมาแล้วเธอจะเจอฉันคนนี้คนดีหรือไม่ดี ฉันไม่รับปากแต่ถ้าได้ลองเป็นแฟนจะบอกเลยว่าลืมยาก No no Would you be would you be my girl? Cause you are cause you are my world. จะยังไงฉันก็จะพูดอยู่ดีว่า I will be your boyfriend
อยู่กับเธอนะ ไม่ต้องกลัวนะ
ขอแค่เธอไว้ใจ
เธอคือคนนั้นที่ฉันใฝ่ฝัน
All I need is you.
ให้เธอทั้งหมดโอเค twenty-four seven I will stay with you all day.
Would you be my girl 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 girl? เกิดมาเป็นของเธอ มันก็เลยต้องรักรักเธออย่างนี้ จะไม่เป็นของใคร Oh baby อยากดูแลให้เธอทุกวัน จะไม่ห่างกันเลยสักนาที ใจมันเป็นของเธอ ถ้าเป็นเธอที่รักฉันได้เสมอ ให้ไปหมดทั้งใจ Oh baby จะเติมเต็มรักนี้ของเรา ให้ไปเลยเท่าที่เธอต้องการ Na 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 พร้อมกันทุกคนมา เกิดมาเป็นของเธอ มันก็เลยต้องรักรักเธออย่างนี้ จะไม่เป็นของใคร Oh baby จะดูแลรักเธอทุกวัน จะไม่ห่างกันเลยสักนาที ใจมันเป็นของเธอ ถ้าเป็นเธอที่รักฉันได้เสมอ ให้ไปหมดทั้งใจ Oh baby จะเติมเต็มรักนี้ของเรา ให้ไปเลยเท่าที่เธอต้องการ เป็นของเธอ มันก็เลยต้องรักรักเธออย่างนี้ จะไม่เป็นของใคร Oh baby จะดูแลให้เธอทุกวัน จะไม่ห่างกันเลยสักนาที ใจมันเป็นของเธอ ถ้าเป็นเธอที่รักฉันได้เสมอ ให้ไปหมดทั้งใจ Oh baby จะเติมเต็มรักนี้ของเรา ให้ไปเลยเท่าที่เธอต้องการ Na ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนมากนะครับผม วันนี้มีความสุขมากครับ
มีความสุขมากเลย I will be your boyfriend.